มานี่เลยจ้า ใครที่มีสร้อยคอนะคะ ที่มีรูเล็กๆเล็กๆอาจจะขยายรูแบบเทคนิคดั้งเดิมก็จะมาสอนวิธีการขยายรูให้ใหญ่ขึ้นแบบไม่ให้เสียหายค่ะสำหรับลูกค้าของซอท่านนี้นะคะ เลือกสร้อยคอ 10 บาทลายห่วงคู่ตัน แต่อยากจะใส่ดอกตะกรุดคู่นี้ที่สั่งทำกับทางร้านนะคะ แบบเพิ่มที่ด้านหลังไปตัวสร้อยนะคะ ลูกค้าก็สั่งซ้อมมาอยู่แล้วนะคะ เส้นนี้แบบมีรูด้านหลังอยู่แล้วเพื่อใส่พระหนึ่งองค์แต่ การที่จะใส่ดอกตะกรุดองค์นี้เพิ่มนะคะ ก็ต้องขยายรูกันสักนิดนึงค่ะ โดยเราจะทำการวัดนะคะในช่องต่างๆ ให้ดูได้สมมาตรกันก็คืออยู่ในระหว่างช่องให้ได้สวยงาม แต่ปัญหาตอนแรกของเราก็คือณตอนนี้นะคะ ห่วงของดอกตะกรุดเนี่ยนะคะ ห่วงกลมๆนี่นะคะ มันยัดเข้าไปในรูไม่ได้เพราะว่ารูมันเล็กเกินไปนะคะ ห่วงมันก็ใหญ่เกินไป ซึ่งเราจะต้องทำการเอาพระอันเดิมออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราขยายรูด้วยการใช้อุปกรณ์เสริมนะคะ ใครที่มีตอนนี้เตรียมเลยนะคะ เข็มแล้วก็คีมปากกลมแบบไม่มีฟันค่ะ เข็มที่ว่าเราสามารถแหย่เข้าไปในรูได้แบบไม่ให้เกิดความเสียหายนะคะ อันนี้เรากำลังทำการยัดเข้าไปในรูแล้วก็ทำการขยายนะคะทำตามแบบนี้เลยค่ะลูกค้าค่ะ ยัดเข้าไปในรูนะคะ แล้วก็ค่อยๆม้วนทีละนิดทีละนิดทีละนิดค่อยๆขยายวงกว้างอีกสักนิดนึงแล้วค่อยๆนำห่วงนะคะ ค่อยๆสอดเข้าไปวิธีนี้นะซอบอกเลยว่าเหมาะกับสร้อยคอลายตันนะคะ ถ้าสร้อยคอลายโปร่งอาจจะบุบได้ ก็คือการขยายรูแบบไม่ให้เกิดความเสียหายของลายห่วงคู่ค่ะ ไงครับ ประหยัดตังไปได้ใส่ได้ในสไตล์แบบนี้ดูดีไม่เบาเลยนะเนี่ย